เป็นไงครับผมฮะ กับชุดแฟชั่นที่มาใหม่นี้สวยหรือเปล่าครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆนะครับมาอยู่กับ VOG Suit ในเกม Speed Deleter เนาะก็วันนี้นะครับเราจะมาในของตัวเกมนี้เนื่องจากว่ามันมีชุดแฟชั่นมาใหม่ก็ตามที่เมื่อกี้ที่ผมได้เปิดไว้ให้ทุกคนดูเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองเปิดของที่เรามีอยู่แล้วว่าเราจะได้ชุดไหม ในของที่เราจะเปิดครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดอันนี้ก่อน อ่ะเข้ามาในของหน้ากิจกรรมนะครับผมนะมันก็จะมีเราอ่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะมากดตรงนี้ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะเนื่องจากว่ามันจะมีให้เราได้ประมาณอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกถึงเจ็ดเนาะอืมกดไปแบ่งปันนะเนื่องจากว่าอันนี้เป็นภารกิจเนาะที่เราทำมาแล้วจะได้ประมาณสี่ชิ้นหรือว่าสี่กีตาร์สี่อันก็ให้เรากดเปิดเข้าไปนะครับอ่ะกดหนึ่ง สองได้มาแค่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอันนะอันแต่ละอันเดียวอันเดียวโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้เยอะๆเลยหรอครับ โอ้โหครบแล้วหมดแล้วครับผมมันได้มาแค่นี้โอเคกดเข้าไป นี่ได้ประมาณนี้เลย ได้แค่นี้อ่ะครับแค่นี้ก็เอาแล้วกันนะฮะนี่ครับผมอย่างเฟี้ยวอะครับ ชุดผู้ชายก็เท่ชุดผู้หญิงก็น่ารัก ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดประมาณอยู่ที่ เก้าสิบแปด อ่าลูกแก้วนะครับขอเรียกเป็นลูกแก้วแล้วกันเดี๋ยวจะลองเปิดว่าจะได้ชุดมิซึ่งว่า ซึ่งมาว่าคือ เห็นชุดแล้วหัวใจจะละลายอะครับ <laughs> เท่มากเลยลองเปิดนะ สิบ ครั้งใช้ยี่สิบเจ็ดเนาะ ปักเข้าให้ ไม่ได้อะไรเลย โอ้โหเหลืออยู่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าเปิดครั้งนี้ ไม่ขออะไรมากขอแค่ชุด ไม่ได้ฮะ <laughs> เศร้าใจขอแค่ชุดชุดเดียว ยังอื่นไม่เอา เอาแค่ซื้อเอาแค่ชุดแค่นี้ เพราะว่าต้องการ เอฟเฟกต์ตัวชุดนี้ยังอื่นไม่ต้องการ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอันนี้ก็ <laughs> น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะได้หรือเปล่าเนี่ย ได้ชุดไหมไม่ได้ครับผมอันนี้มันเราไม่ต้องการนะ เอ่อยังไม่ครบมันไม่ครบด้วยเดี๋ยวจะลองเปิดทีละอันแล้วกัน เปิดไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่ อยากได้ก็มาเปิดด้วยกันนะครับผมนี่ว่าชุดตัวนี้ถือว่าเออช่วงนี้ใส่แฟชั่นนี้เขาว่า พลาดไม่ได้สำหรับชุดแฟชั่นอันนี้น่าจะไม่ควรไม่พลาดเลยแหละนะเออ เดี๋ยวคือจะลองเปิดดูว่าจะได้หรือเปล่านะซึ่งชุดแฟชั่นมันน่ารักมากแล้วก็หล่อเท่ครับผมสวยงามนะฮะ คืออยากจะได้เสื้ออย่างเดียวนะแต่ว่า คงจะไม่ได้ฮะ ครั้งสุดท้ายแล้วครับผมอะครั้งสุดท้ายแล้วเราจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูกันน่าจะไม่ได้แหละอืมสุดท้ายแล้วจริงๆได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับผมฮะมันไม่ได้นะ <laughs> ถ้าอยากจะได้นะต้องสักประมาณเอ่อ สี่พัน ห้าพัน เพชรกว่าจะได้เลยนะในเลทชุดนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ ชุดนี้ไม่เอาครับผมมันไม่เท่ฮะ ชุดนี้แหละเท่สุดๆเขามีแจกชุดฟรีด้วยชุดฟรีในอืมของรางวัลเลยนะฮะก็ตามนี้เลยมีชุดผู้หญิงชุดผู้ชายนะฮะชุดผู้หญิงก็ตามในรูปภาพนี้เลยมันน่ารักมาก ก็อย่าลืมทำภารกิจแล้วก็ อ่าลุ้นเปิดให้ได้ชุดนี้นะครับผมมาของฟรีเท่ๆหล่อสวยๆนะครับก็ตามนี้เลย อืมอย่าพลาดแล้วกันอย่าลืมมารับนะครับอืมมา เราเปิดชุดแล้วเราไม่ได้ชุดเดี๋ยวเราจะมาลงแรงซะหน่อย จะจะลงหมวดนี้ซะหน่อยนะเอายังกิจการยังไม่เปิดหรอไปสองสิบสองโมงนะอันนี้ถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลงแรงซะหน่อยนะก็ฝีมืออืมอยากรู้ว่าตอนนี้ในของระดับ diamond rank มันอยู่ถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลย โอ้โหกว่าจะเจอห้องเนาะ นั่งรอเป็นชั่วโมงเลยฮะ <laughs> แรงนี่หาห้องยากจริงๆเลยนะตอนนี้แรงนี่ เออหาห้องยากของยากอะ่ะ หานั่งนั่งรอเป็นชั่วโมงเลยนะเนี่ย <laughs> กว่าจะเจออ่ะ สงสัยตอนกลางวันนี้น่าจะไม่มีคนเล่นแหละน่าจะมีคนเล่นช่วงประมาณกลางคืนแล้วเนาะซึ่งผมมาอัดคลิปตอนประมาณตอนอ่ากลางวันนะครับผมอะเที่ยงเที่ยงอะไรประมาณนี้แหละ มามาในของสนามนี้เลย ไม่รู้ว่าจะเจอคนเก่งๆหรือเปล่านะตอนนี้ในของ rank Diamond ก็จะคนเก่งๆก็จะไม่ค่อยมีแล้ว ซึ่งคนเก่งๆตอนนี้เขาน่าจะไปในของ rank Legend Supreme Nova อะไรประมาณนี้หมดแล้วเนาะเดี๋ยวลองดูลองดูว่าในของ Diamond นี่ยังเจอคนโหดๆอยู่ไหม สักหน่อยครับจะเจอเปล่า หาทีมหาทีม <laughs> เขาบอกว่าหาทีมหาทีม ไม่ครับโซโล่เลยทีมทำไมอะครับอืม ตาแรกของวันนะครับผมตาแรกของวัน โอ้ยโชน โอ้ เอส พี เอฟ กับรถ speed part เอาเรื่อง รถ speed part เก่าแล้วนะคันนั้นอ่ะ แต่ก็ยังแรงนะในปัจจุบันเนี่ย ว้าวไม่เข้าไม่ข้ามไม่ใช่ไม่เข้าไม่ข้าม มันไม่ข้าม โอ้ยยอ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู กลางอากาศเอ้ย แซงนะครับ แซงนะครับ ทำพี่ชาย หนูๆน้องๆมาแล้วครับ โอเวอร์ดิสไป สวยอีซิว โอ้ยลงได้ไม่สวยอ่ะแต่ก็ วินนะนะอืม ถือว่าตอนนี้ในของแรงไดมอนด์ก็ยังมีคนเก่งๆเยอะ อยู่ คนเก่งๆเยอะอยู่แต่ก็ไม่ถึงในระดับที่เรียกว่า ปีศาจอะไรประมาณนี้ยังไม่ถึงในระดับนั้นนะในของแรง ไดมอนด์นะครับ สำหรับรถที่ใช้ลงเหรอรถธรรมดา ลงได้นะฮะเอออยู่ที่ฝีมือมากกว่าในของเกมนี้แต่ว่ารถก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝีมือประมาณ ฝีมือประมาณอยู่ที่อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ใช่ เรามาในสนามที่สองกันโอ้ยสนามสิบตีสิบเอ็ดอืมอันนี้ยังอยู่ในแรงอยู่นะยังอยู่ในแรงอยู่นะ ไม่เปลี่ยนอะไรมากมายแล้วกันนะเอาเหมือนเดิมเลยเนาะอืม มาสักหน่อยครับสนามนี้ โอ้ยดูดูแล้ว เอ เค Free คนนี้มันรู้สึกว่าผมลงแรงเนี่ยเจอตลอดว้า มีเจอหน้าแจ๊บแป๊บพอด้วยอะครับ อย่าโดนสองแกงว่ะ <laughs> เอาเรื่องฮะ อุ้ยขับนี้เอาเรื่องเอาเรื่องมา ลุมสีได้ได้ นี่ มาสิบตีสิบเอ็ดหน่อยแล้วเกมที่สองในของวันนี้มา ตึงจัดตานี้ <laughs> มันจริงมั้ง สวัสดีฮะดีจ้าดีจ้า ไม่รู้ใครนะ ทักทายมาก็ทักทายไป ทักทายผมถ้าผมทักทายผิดต้องขออภัยด้วยแล้วกัน อย่ามีส่วนร่วงอ่ะนะ โอ้ยเกือด โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง แสง ชน อี ซี ยู ไป เพิ่มความเร็วหน่อย อืม เลี้ยงบนไม่ติด ตั้งใจเล่นมากตอนนี้ วายชน วายเกิดชน โอ้ตึงจัด ปราไม่บอกเต็มมือสั่นไปหมดแล้ว <laughs> โอ้มือสั่นมากตอนนี้ อืมของกว้างสุดๆมือสั่นสุดๆตื่นเต้นอ่ะเออ ไม่ค่อยได้เล่นแบบจริงจงจริงจังอะไรแบบนี้มานานแล้วตื่นเต้นมาก แต่ทุกคนดูจากรถที่ผมขี่น่าจะไม่รู้นะว่าผมมือสั่นขนาดไหน คือผมมือสั่นมาก นะ ไปเข้าเส้นชัยไป โอเคแจ๋ว ยับเยินอ่ะโอเคนะครับ <laughs> อ่าได้คูปองมาหนึ่งด้วยโอ้โห ได้รางวัล หนึ่งคูปองสำหรับค่าให้เขาได้ที่หนึ่งนะฮะ <laughs> อยากแก้มือแท้เนาะฮ่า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 ไม่ทันแล้วจ้า นี่มีกิจกรรมได้รับปิดถาวรด้วยนะอ่า เขาน่าจะรับกันหมดแล้วแหละนะซึ่งผมก็เพิ่งมาทำเพิ่งได้รับปิดถาวรมาอันนี้ นี่ยออุ้ยเขาท่าเหมือนกันนะสวยเหมือนกันนะเออเอาเรื่องเอาเรื่องเนี่ยลองดูสิ สงสัย ซะหน่อยอ่ะรับของไปรับของไปเล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้เนาะ อืมได้ปิดถาวรมาเดี๋ยวเดี๋ยวดูโชว์ซะหน่อยครับโชว์ปิดถาวรหน่อย สวยนะสวยเอาเรื่องนะเหมาะกับชุดพอดีด้วยเนี่ยเออเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ อย่าลืมมารับด้วยล่ะนะครับ วันนี้เราก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะเราก็มาเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาดูในของชุดแฟชั่นที่มาใหม่สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับก็ อืมถ้าอยากถ้าอยากได้ก็จัดเลยนะฮะ <laughs> โอเควันนี้มาเพียงแค่นี้แล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและก็รอคลิปต่อๆไปได้เลยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมบ๊ายบาย